สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เรียนวิชาคณิตศาสตร์นะคะ วันนี้ยังอยู่ในเรื่องของการลบจำนวนนับนะคะ มาดูตัวชี้วัดนะคะ หาค่าของตัวไม่ทราบค่าในประโยคสัญลักษณ์แสดงการบวกและประโยคสัญลักษณ์แสดงการลบของจำนวนนับไม่เกินหนึ่งร้อยและศูนย์นะคะ มาดูตัวอย่างนะคะ แม่มดมีแอปเปิลอยู่หกผล แบ่งให้สโนไวท์สี่ผล แม่มดเหลือแอปเปิลกี่ผล มาดูวิธีนะคะ วิธีที่หนึ่งนะคะ นับจำนวนแอปเปิลที่เหลือนะคะ หนึ่ง สอง นะคะ แม่มดจะเหลือแอปเปิลสองผลนะคะ มาดูวิธีที่สองนะคะ นับต่อจากสี่ไปถึงหกนะคะ เมื่อกี้เรานับหนึ่ง สอง สามนะคะ เราต่อจากสี่ก็จะเป็นห้าและหกนะคะ ต่ออีกสองจำนวนนะคะ แม่มดก็จะเหลือแอปเปิลทั้งหมดสองผลนะคะ ทีนี้เรามาเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์นะคะ ก็เอาหกลบกับสี่นะคะ หกเป็นตัวตั้งนะคะสี่เป็นตัวลบนะคะหกลบสี่เท่ากับสอง สองจึงเป็นผลลบนะคะ มาดูตัวอย่างต่อไปนะคะ ปูมีดอกไม้เจ็ดดอก ให้เพื่อนไปสามดอก ปูเหลือดอกไม้กี่ดอกนะคะ การนำจำนวนหนึ่งออกจากอีกจำนวนหนึ่งแล้วหาจำนวนที่เหลือจะเป็นการลบนะคะ ทีนี้นะคะ เราจะเป็นการเขียนประโยคสัญลักษณ์แสดงการลบนะคะ ต้องเขียนให้เป็นจำนวนที่มากกว่าเป็นตัวตั้งเสมอนะคะหลังจากที่คุณครูอธิบายไปแล้วนะคะ ทีนี้ให้เราทำแบบฝึกหัดนะคะ ทำหน้า เจ็ดสิบห้า ข้อสองใหญ่นะคะ หน้านี้นักเรียนไม่ต้องวาดภาพนะคะ นะคะ นักเรียนเขียนโจทย์นะคะ ในโจทย์นี้เขาบอกว่าเขียนประโยคสัญลักษณ์และหาคำตอบนะคะ มาดูตัวอย่างข้อที่หนึ่งนะคะ เด็กหกคนเดินไปสามคนเหลือกี่คนนะคะ นักเรียนก็เขียนประโยคสัญลักษณ์นะคะ ก็เอาหกลบสามนะคะ เสร็จแล้วหกลบสามเท่ากับสามนะนักเรียนก็ตอบนะคะ เหลือเด็กสามคนนะคะ สำหรับวันนี้แค่นี้ก่อนนะคะ